สวัสดีครับช่องวิถีคนสุรินทร์วันนี้พาเพื่อนๆมาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำหนองระหาร บ้านนาดีตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ วันนี้เราก็ มาช่วงเย็นเนาะช่วงกลางวันแดดร้อนเพื่อนๆมองอะไรไม่เห็นเลยเราก็เลยมาช่วงเย็นเนาะ เกือบจะมืดแล้วตอนนี้ประมาณ6 โมงแล้วเพื่อน การก่อสร้าง ทางเดินรอบๆเพื่อนก่อสร้างอ่างเก็บน้ำก็เสร็จก็ประมาณ 80% แล้วตอนนี้เกือบจะเสร็จพร้อมใช้งานเปิดใช้งานเมื่อไหร่แล้วก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนชมอีกครั้งเนาะ วันนี้ก็มาเดินชมบรรยากาศรอบๆก่อนตอนนี้ยังไม่เสร็จจริงๆเนาะ แต่ก็เกือบเสร็จแล้วเพื่อน สวยงามมากเลย ยังเหลือการตกแต่งอีกนิดหนึ่งเนาะ ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วเพื่อน สวยงามมากเลยศาลานั่งพักที่พักรอบๆอ่างเพื่อนสวยงามมากเลย ทางเดินลงบันไดลงไปเนี่ยเพื่อน จะมีทางรอบๆเลยเพื่อนตรงนี้ วิวสวยมากเลยเพื่อนตรงนี้ ตรงนี้ก็อ่างตรงนี้ก็จะใช้ ในการ ผลิตน้ำประปาหมู่บ้านเพื่อน ใช้เป็นน้ำอุปโภคบริโภคนั่นเพื่อนตรงนั้น มองไปเป็น ที่ผลิตน้ำประปา ก็จะใช้ทำน้ำประปาด้วยแล้วก็ เป็นที่ออกกำลังกายเป็นที่พักผ่อนของ ชาวบ้านของคนที่นี่เนาะเพื่อน แล้วก็ น่าจะเป็นที่ท่องเที่ยวได้ด้วยเพื่อนของตำบลนาดีเนาะแห่งใหม่เลยเพื่อนของตำบลนาดีเราของจังหวัดสุรินทร์เราเนาะ ในอนาคตเดี๋ยวคอยดูว่าเขาจะเปิดเป็นที่ท่องเที่ยวไหมหรือว่าเป็นที่ออกกำลังกายเป็นที่พักผ่อนของคนที่นี่เนาะเพื่อน ถ้าพร้อมเปิดใช้งานเมื่อไหร่เราก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนได้ชมกันอีก อันนี้เราก็มาเก็บบรรยากาศตอนใกล้จะเสร็จแล้วเนาะเพื่อนให้ดูก่อนเนาะ เราก็มาหลายครั้งผ่านตรงนี้แต่ว่า ยังไม่เสร็จ ยังไม่ได้ปูพื้นตอนนี้ปูพื้นแล้วเพื่อนนี่ พื้นสวยงามมากเลยปูเรียบร้อยแล้วตอนนี้ ลงสีแล้ว เรียบร้อยแล้วเพื่อนนี่ เกือบจะเสร็จแล้วเพื่อนอีกไม่นานเดี๋ยวจะเสร็จแล้วเนาะ ถ้าเสร็จเมื่อไหร่เราก็จะมาให้ เก็บบรรยากาศให้เพื่อนได้ชมกันอีกเนาะ โอ้สวยมากเลยบรรยากาศดีมากเลยเหมาะกับการมาเดินชมบรรยากาศชมวิวรอบๆอ่างเนาะเพื่อน นี่ ลานกว้างมากเลยรอบปูพื้นอย่างดีเลยเพื่อน เป็นพื้น น่าจะปูด้วยหิน หรือเปล่าเนี่ยเพื่อนนี่เป็นแผ่นๆสวยมากเลย ปูทางเดินรอบเลยเพื่อนนี่เป็นลานกว้างมากเลยโอ้โหกว้างจริงๆ ประมาณกี่เมตรเนาะนี่ ประมาณ10กว่าเมตรนี่เกือบ15เมตรประมาณ15เมตร เพื่อนกว้างมากเลย กว้างสุดๆเลยตรงนี้ เดินเล่นเดินออกกำลังกายได้เพื่อนแต่ว่าในอนาคตเขาจะเปิดเป็นที่ท่องเที่ยวน่าจะเป็นที่ท่องเที่ยวของตำบลนาดีเราเนาะ ในอนาคตเพื่อนๆนี่ อีกไม่นานหรอกเพื่อนเดี๋ยว เสร็จเมื่อไรเดี๋ยวเปิดใช้งานพร้อมเปิดใช้งานเมื่อไรเราก็จะมา อัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกรอบหนึ่งเนาะนี่ขนาดยังไม่เสร็จยังสวยขนาดนี้เลยเพื่อนนี่ โอ้วิวสวยมากเลย ทางเดินรอบนี่กว้างมากเลยนี่เราเดินแค่ข้างหน้านี่เพื่อนนี่ยังเดินไม่สุดเลยแค่ข้างหน้าเนาะกว้างมากเลยถ้าเดินรอบนี้โอ้โห ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศรอบๆเลยเนาะ มองไปก็มี ทางเดินรอบเลยเพื่อนรอบอ่าง กว้างมากเนาะอ่างตัวนี้จะกว้างมาก ส่วนมากเขาก็ อ่างเก็บน้ำส่วนมากเขาก็ไม่มีทางเดินลานกว้างแบบนี้หรอกเพื่อนไม่ได้ปูพื้นแบบนี้ แต่ตรงอ่างเก็บน้ำหนองระหารตรงนี้ก็จะปูพื้น เรียบร้อยมากเลยสะอาดมากเพื่อน นี่ เหมาะกับเปิดให้เป็นที่ท่องเที่ยวได้นะตรงนี้ น่าจะเป็นที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของ ตำบลนาดีหรือเปล่าของจังหวัดสุรินทร์หรือเปล่าเดี๋ยวคอยดู อีกไม่นานหรอกเดี๋ยวก็รู้เพื่อน เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว อันนี้ก็ประมาณ 80% แล้วเพื่อนใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเดินดูบรรยากาศรอบๆนี้ก่อนเนาะ โอ้ลานกว้างมากเลยเพื่อน กว้างสุดๆเลยมีที่นั่งรอบเลย มีที่นั่งรอบอ่างเลยเพื่อน มีศาลาพักรอบอ่างเลยเขาเรียกว่าอะไรเนาะนี่ <laughs> สามารถนั่งพักได้หลบแดดได้นี่ มีรอบอ่างเลย เป็นกระโจมกระโจมแบบนี้นี่ โอ้ ไกลสุดสายตาเลยเพื่อน กว้างก็กว้างยาวไกลด้วย โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยเพื่อน เปิดใช้งานเมื่อไหร่เนาะจะได้มา เก็บบรรยากาศให้เพื่อนได้ชมกันอีกรอบหนึ่งนี่ คอยดูถ้าเปิดใช้งานเมื่อไหร่เดี๋ยวมีคนมาเดินเดี๋ยวเราก็จะมาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนได้ชมกันอีกเนาะ เกือบเสร็จแล้วเพื่อนนี่ เกือบจะเสร็จแล้ว เขาทำอะไรเนาะนี่ ที่ปลูกต้นไม้หรือเปล่า อันนี้ปลูกอันนี้ทำอะไรตรงนี้ เดี๋ยวดูก่อนเขาทำอะไรไว้ตรงนี้ ไม่มีคนเนาะแถวนี้จะถามก็ไม่รู้จะถามใครเนาะเพื่อน นี่ เป็นแบบนี้เนาะ น่าจะปลูกต้นไม้เพื่อนน่าจะเป็นต้นไม้เนาะ ใช่ใช่ใช่ อันนี้น่าจะเป็นต้นไม้เพื่อนน่าจะเป็นที่ปลูกต้นไม้แล้วก็ เป็นนั่งใต้ร่มไม้อย่างนี้หรือเปล่านี่ ให้คนนั่งแบบนี้หรือเปล่านี่ อ๋อ เป็นต้นไม้ผมคิดว่าเป็นต้นไม้เพื่อนน่าจะปลูกต้นไม้ เป็นที่สำหรับปลูกต้นไม้แล้วก็ ให้เป็นร่มเงาแล้วมีขอบนั่งข้างๆต้นไม้แบบนี้เนาะนี่ น่าจะเป็นแบบนั้นเนาะ เดี๋ยวคอยดูว่าตอนที่เขาทำเสร็จแล้วเขาจะเป็นยังไงเนาะออกมายังไงเพื่อนเดี๋ยวคอยดู แต่ผมคิดอย่างแบบนี้แหละเพื่อนน่าจะเป็นที่ปลูกต้นไม้ ปลูกให้เป็นร่มเงาเนาะเวลานั่งไปก็ จะมีร่มเนาะไม่ร้อนเนาะ ปลูกเป็นแถวเป็นแถวเลยนี่เลยเนาะ ยังไม่มีคนเดินชาวบ้านยังไม่มาเนาะแถวนี้เราก็เลยไม่รู้จะถามใครว่า เขาทำอะไรเนาะตรงนี้น่าจะเป็นที่ปลูกต้นไม้แหละเพื่อน ตกแต่งเนาะปลูกต้นไม้ตกแต่งแล้วก็นั่งรอบๆตรงนี้เนาะมีขอบอยู่ มีขอบอยู่แบบนี้เนาะน่าจะนั่งได้เนาะ เวลาแดดร้อนก็นั่งหลบแดดได้ตรงนี้เนาะน่าจะเป็นแบบนั้นเนาะ เมื่อกลางวันเรามาแล้วรอบหนึ่งเห็นช่างอยู่ช่างกำลังมุงหลังคาตรงนี้อยู่เป็นกระโจมแบบนี้อยู่เนาะ ช่างกำลังทาสีแล้วก็มุงหลังคาอยู่แต่เราไม่ได้ ถามเพราะว่าเราไม่ได้ถ่ายคลิปตอนกลางวันเพื่อนเพราะว่าอากาศร้อนมากเลย ช่วงกลางวันร้อน มันถ่ายไม่เห็นเพื่อนถ่ายไปยังไงก็ไม่เห็นแสงจะเยอะนิดหนึ่งตอนกลางวัน เราก็เลยไม่ได้ถ่ายเนาะเลยกลับไปคืนก่อนเราเลยมาอีกรอบหนึ่งใกล้จะค่ำแล้วตอนนี้เพื่อน ใกล้จะค่ำแล้วตอนนี้เราก็เลย มาเก็บบรรยากาศอีกรอบหนึ่ง แสงกำลังพอดีเนาะแดดก็ดวงอาทิตย์ก็ลงแล้วเพื่อนดวงอาทิตย์ตกดินแล้วเราก็มา เก็บบรรยากาศให้เพื่อนได้ชมกันเนาะ เดี๋ยวเสร็จเมื่อไหร่มา อัปเดตให้เพื่อนชมแน่นอนเนาะ โอ้ลานกว้างมากเลยเพื่อนรอบอ่างเก็บน้ำเนาะนี่ กว้างไกลสุดสายตาเลยตรงนี้ นี่เราเดินแค่ข้างหน้านั่นเพื่อนยังอีกสาม ข้างอีกยังสามด้านอีกยังไม่เดินนี่ <laughs> เดินเฉพาะด้านหน้าด้านเดียวยังเดินไม่สุดเลยเพื่อน เดี๋ยวเราต้องขอตัว กลับบ้านก่อนเดินเพื่อนมืดแล้วตอนนี้